ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ไอ ดี Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate ห้าจุดห้า หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันในการส่งเข้า ไอ ดี และระบบ ไอ ดี Pass เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystal shop dot com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาปลอมตัวเป็นแชงคูดนะครับผมแล้วก็จะไปแอบในถ้ำแชงคูดเพื่อหลอกคนนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะตลกขนาดไหนเนาะก็ก่อนที่เราจะไปแกล้งคนนะครับ ตอนนี้หนวดขาวเกิดอยู่เนาะไปเดี๋ยวเราไปลองงัดหนวดขาวกันดูดีกว่านะครับ ว่าจะโหดขนาดไหนเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอ้เหมือนจะมีคนตีหนวดขาวอยู่ก่อนแล้วนะครับอย่างเยอะเลยอะโอเค มา ชึบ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 ใครอยู่ใกล้เรานี่ฟันด่าเลยนะ ฟันด่าเลยครับ นี่หนวดขาวใช่ไหมหนวดขาวใช่ไหม ชึบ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 หรือว่าต้องเอาบีเซนโตมานะ ถึงจะกลายเป็นบีเซนโต วี สอง เกิดนู่นแล้วมั้ง อุ้ยนี่ฟัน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  <laughs> โดนใครบ้างก็ไม่รู้ ฟัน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 โชเชโชเชโชเชหิวเลือดก่อนตายแล้ว โอ้ยโดน skill ใครไม่รู้ <laughs> ฟันตายหมดเลย นี่เนี่ยโอ้ยโดน skill แช่แข็งใครก็ไม่รู้ชึบอือหือโอ้ยโดน หายอยู่ไหนอ๋ออยู่บนนี้เหรอ ขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย ชึบโดนสตัน โหยิงมาจังเลย ใครก็ไม่รู้ <laughs> โอ้โดนสตันอีกแล้ว นี่เนี่ย โดนใครมั่งก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ตีเขาตายแบบรัวๆเลยอะ นี่เนี่ย นี่เนี่ย ชึบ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  ไม่เนี่ย ไม่เนี่ย <laughs> โอ้ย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 โดนน้ำแข็งตาย โดนน้ำแข็งตาย ใครใช้ผลน้ำแข็งอะ เราต้องไม่ตายสิเราต้องรอดเราต้องรอด เหมือนมีคนจ้องจะเล่นเราอยู่นะ ดูก่อนใครใช้ผลน้ำแข็งคนนี้ป่ะ ตีคนนี้ก่อน ไม่รู้ใครใช้ผลน้ำแข็งเราโดนผลน้ำแข็งคนนี้ตลอดเลยอ่ะ นี่เขาก่อนนะครับ ชึบ อย่างนัว <laughs> บอกเลยว่าอย่างนัว ไม่แน่ เวลาจะจบลงอย่างรวดเร็ว นี่เนี่ยสวนเข้าไปไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย level up กันเป็นแถวเนี่ยครับ <laughs> ไม่รู้ตีใครตายบ้างนะครับอืม เรียบร้อยในที่สุดเราก็ได้วิเซนโต วี สอง ด้วยนะครับ เอาแชงคูดตัวจริงอยู่เหรอ ไม่เอาซะก่อนเลย เอาซะก่อนเลย เอาซะก่อนเลย <laughs> จัดการแชงคูดตัวจริงก่อนชึบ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 ไม่ไง โอเคทีนี้เราก็ปลอมเป็นแชงคูด <laughs> ดูที่จะมีใครมาตีเราหรือเปล่านะครับ ปลอมเป็นแชงคูดนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะมีใครมาตีเราหรือเปล่านะครับ เอาเหยื่อมา เหยื่อมา ปัน ปันก่อนเลย เหยื่อมา โดนไหม อ๋อเขาไม่ได้เปิด พี วี พี นะครับ โอ้อดเลยนะครับ <laughs> งงทำไมยิงแชงคูดไม่ได้ <laughs> เฮ้ยมาแล้วเหยื่อมาอีกแล้ว เหยื่อมาอีกแล้ว มาสองคนเลยทีนี้ <laughs> แทงหนึ่ง งงทำไมถึงตีแชงคูดไม่โดน เฮ้ยจะตีแชงคูดตัวนี้ต้องปิด P- เปิด พี วี พี ด้วยนะ เอาเอาผลบาเรียมาให้ เอาผลบาเรียมาให้แชงคูดเหรอ เอาผลบาเรียมาให้แชงคูดเหรอ วันนี้เราไม่ได้ทำคอนเทนต์ดิ เราไม่ได้ทำคอนเทนต์อ่ะ อืม ก็วันนี้มาทำคอนเทนต์เป็นแบบปลอมเป็นแชงคูดนะครับ แล้วก็ไปตีหนวดขาวเนาะ อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแชงคูดแชงคูด แชงคูด แชงคูด อ่า แชงคูดทำไมมันเดือดจังวะ แชงคูดเปิดขาไฟ เคยเจอไหม เคยเจอไหมแชงคูดเปิดขาไฟ แชงคูดเปิดขาไฟ พี่ปอตัวจริงไหมอ่ะ โหดจัดโหดจัด ตัวจริงไหม ตัวปลอมครับ แชงคูดทำไมมันโหดจัง <laughs> ถ่ายรูปกับแชงคูด <laughs> โอ้โหคนนี้ค่าหัวเท่าไหร่อ่ะโอ้ยคนนี้ค่าหัวสองล้านห้าเหมือนกันเหรอ แชงคูด <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็โอ้ยโอ้โหนี่เปิด พี วี พี ละ เอาไว้ คนนี้เปิด พี วี พี อ่ะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะสำหรับคลิปนี้นะครับปลอมตัวเป็นแชงคูดนะครับพอตัวจริงว่า ตัวจริงตัวจริงครับผมตัวจริงนะครับได้เอาคลิปด้วยนะ โอเคก็ขอจบคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะปลอมตัวแชงคูดนะครับแล้วก็มาอยู่ในถ้ำแชงคูดนะครับมาหลอกคนเล่นเนาะแล้วก็ไปตีหนวดขาวนะครับเอาเบเซนโต วี สอง นะโอเคก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่กับทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย